ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตและก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดกันประจำวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ามีการปะทะคารมเดือดนะครับที่เขมรโวยเองฝ่ายเดียวกับบริเวณช่องอานม้าพื้นที่กองทัพภาคที่สองครับรวมไปถึงตอนนี้รังแตกครับไทยรุกหนักบีบจนตรอกถึงกับยอมรับข้อเสนอสี่ข้อของไทยเราในการประชุม จี บี ซี แต่ว่าล่าสุดฮุนเซนครับสั่งลูกฮุนมาเน็ตทิ้งระเบิดใส่ไทยทันทีนะหลังจากประชุมกันไม่ถึงวันก็มีการแถลงบิดเบือนออกมาแล้วแบบนี้ไม่รู้ว่าจะเชื่อใจได้มากแค่ไหนนะครับเพราะเขมรตีมึนเหลือเกินปากบอกว่ายอมครับแต่แนวชายแดนนั้นก็ยังก่อกวนยั่วยุเราอย่างต่อเนื่องเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันก่อนเลยนะครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนเกี่ยวกับแนวชายแดนของไทยเราซึ่งผมเองก็จะไล่เรียงตั้งแต่พื้นที่กองทัพภาคที่หนึ่งครับไปจนถึงพื้นที่กองทัพภาคที่สองและก็มาพูดถึงรายละเอียดการประชุมในวันนี้กับการบรรลุข้อตกลง จี บี ซี ที่เราทำขึ้นกับเขมรมาเริ่มจากกองทัพภาคที่หนึ่งกันก่อนครับบริเวณบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วตอนนี้ก็มีอัปเดตสรุปสถานการณ์ออกมาแล้วนะครับก็เรียกว่าเขมรนั้นมีการขนอินฟลูเอนเซอร์ครับแบบพรึบเลยทางบ้านจกเจอและก็บ้านเปรยจันติดกับหนองจานหนองยาแก้วซึ่งศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่หนึ่งครับก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าความมั่นคงแนวชายแดนจังหวัดสระแก้วเองนะครับก็พบว่าฝ่ายกัมพูชานั้นในพื้นที่บ้านจกเจยและก็บ้านเปรยจันยังคงมีการตรึงกำลังและก็จัดกำลังเฝ้าระวังสับเปลี่ยนเวรยามอย่างต่อเนื่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเพื่อที่จะเฝ้าติดตามสถานการณ์ความเคลื่อนไหวของฝ่ายไทยอย่างใกล้ชิดและก็ยังพบการเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชาและก็กลุ่มมวลชนบริเวณแนวชายแดนสถานการณ์ทั่วไปตอนนี้ก็ถือว่ายังปกติอยู่นะครับแล้วก็ยังพบอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ คนปักหลักทำกิจกรรมอยู่บริเวณพื้นที่ด้วยแล้วสำหรับปฏิบัติการภารกิจสำคัญของไทยเราครับก็มีการจัดกำลังป้องกันในพื้นที่ตอนในนะมีการเสริมแนวลวดหนามชั้นในด้วยสำหรับภารกิจเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อสร้างความปลอดภัยในพื้นที่บ้านหนองจานเองบ้านหนองยาแก้วเนี่ยเราก็ทำเสร็จสรรพไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับกับการเก็บกู้ทุ่นระเบิดแต่บ้านหนองจานนั้นก็ยังคงอยู่ในช่วงสำรวจซึ่งเราเองก็เตรียมพร้อมทุกอย่างเต็มความสามารถนะครับกับการดูแลและก็ปฏิบัติตามแผนเพื่อรองรับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดส่วนอีกภารกิจหนึ่งครับที่เราทำในวันนี้เนี่ยก็คือการจัดสร้างบังเกอร์และก็หลุมหลบภัยให้กับประชาชนในพื้นที่แนวชายแดนไทยกัมพูชาโดยเฉพาะบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วนั้นตอนนี้ครับทางฝั่งกองทัพภาคที่หนึ่งก็ได้เริ่มดำเนินการสร้างหลุมหลบภัยเพิ่มเติมครับจำนวนสามจุดและก็เริ่มดำเนินการสร้างบังเกอร์จำนวนสิบจุดซึ่งตอนนี้ครับก็ดำเนินการก่อสร้างไปแล้วโดยจะสร้างบังเกอร์ทั้งหมดนั้นหกสิบสองจุดด้วยกันนี่ก็เป็นอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วนะครับเขมรก็ยังถือว่าเงียบอยู่เพราะเป็นการประชุม จี บี ซี จะมาโวกเวกโวยวายไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะคุยกันไม่ได้มากกว่านี้แต่ก็ยังมีอีกพื้นที่หนึ่งนะครับที่เราต้องมาอัปเดตกันก็เป็นพื้นที่กองทัพภาคที่สองครับดูเหมือนจะเงียบซึ่งก็ถูกยั่วยุจากเขมรอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันครับโดยในวันนี้เองนั้นแม่ทัพภาคที่สองครับก็มีการตรวจความพร้อมรบของฐานไทยเราในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์และก็เน้นย้ำซ้อมแผนปฏิบัติการให้เกิดความพร้อมมากที่สุดโดยก็ยังมีการประเมินความพร้อมของกำลังรบด้วยนะครับในเรื่องของแผนการปฏิบัติงาน ระบบการลาดตระเวนเฝ้าตรวจในพื้นที่ และก็สถานการณ์ด้านการข่าวด้านการส่งบำรุงและการติดต่อสื่อสารรวมถึงตรวจสภาพพื้นที่และก็ภูมิประเทศที่มีผลต่อการปฏิบัติการของหน่วยด้วยอันนี้เป็นแม่ทัพภาคที่สองคนใหม่นะครับเข้าพื้นที่เองเลยกับบริเวณแนวชายแดนจังหวัดสุรินทร์แต่ล่าสุดครับในพื้นที่กองทัพภาคที่สองนั้นก็มีรายงานออกมาว่าเขมรครับออกมาเดือดใส่ไทยเราอีกแล้วกับบริเวณช่องอานม้าที่ล่าสุดทหารไทยเราครับก็มีการรุกคืบเข้าไปกั้นแนวสแลนสีดำเพื่อที่จะป้องกันทหารเขมรสอดแนมสอดรู้สอดเห็นนะครับตอนนั้นเนี่ยก็มีทั้งภาพและก็คลิปออกมาครับที่ทหารเขมรนั้นเป็นคนถ่ายเอาไว้แล้วมีการโวยวายแบบเดือดด้วยนะครับว่าทำไม่ได้ห้ามทำเด็ดขาดเพราะฝั่งเขมรไม่ทำอะไรแต่ว่าไทยเราเนี่ยมีการขึงสแลนดำขนาดเราแค่ขึงสแลนดำเขมรก็ยังกลัวแล้วมีการเสียงดังโวยวายเลยครับบอกว่าทำแบบนี้ไม่ถูกแต่ด่านไทยเราก็ยังทำอย่างต่อเนื่องนะครับคลิปเกิดขึ้นเนี่ยในวันที่ยี่สิบสามตุลาคมก็คือวันนี้เองเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาทีถึงแม้ว่าจะมีการประชุมครับแต่เขมรก็ไม่ได้สนใจใยดีไม่รู้ว่าข้อมูลเนี่ยส่งถึงกันหรือเปล่ารู้สึกว่าพื้นที่ตอนในหลายพื้นที่ตอนนี้หน่วยเขมรเนี่ยจะทิ้งร้างกันไปเยอะเหลือเกินนี่ก็เป็นเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับพื้นที่แนวชายแดนนะครับทั้งกองทัพภาคที่หนึ่งเอ่ยหรือว่ากองทัพภาคที่สองเอ่ยความดุเดือดยังมีความตึงเครียดยังมีถึงแม้ว่าจะมีการประชุมกันแล้วก็ตามโดยผมเองก็จะมาสรุปสาระสำคัญของการประชุม จี บี ซี ในวันนี้นะครับที่จบไปแบบหมาดๆเชื่อว่าคุณผู้ชมเองก็น่าจะรับทราบกันดีเดี๋ยวเราจะมาเล่าแบบละเอียดเล่าแบบเข้าใจง่ายกันมากยิ่งขึ้นกับการประชุม จี บี ซี ระหว่างไทยกับกัมพูชาคุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจำกัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียง สี่สิบเก้า ประหยัดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ เอ็น เอฟ Streaming ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบที่ว่าครบจบในที่เดียวโดยมาเริ่มกันแบบนี้ก่อนครับสำหรับภาพรวมเนี่ยก็ถือว่าเป็นครั้งที่สองแล้วกับการประชุม จี บี ซี ในปี สองห้าหกแปด ครั้งแรกเนี่ยไม่ได้ผลนะครับคือได้ผลแหละเขมรก็มีการตอบรับแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ทำตามก็เลยมีการปรับประชุมกันอีกครั้งหนึ่งแล้วรอบนี้จากการแถลงของกลาโหมไทยเรานะครับก็บอกว่ามีความคืบหน้าในเชิงปฏิบัติอย่างมีนัยสำคัญนะก็มีการเห็นชอบร่วมกันนะครับหรือว่า Action Plan เนี่ยครอบคลุมสี่ประเด็นหลักที่ได้เสนอได้แก่การถอนอาวุธหนักจากพื้นที่ขัดแย้งเก็บกู้ทุ่นระเบิดปราบปรามสแกมเมอร์และก็จัดระเบียบชายแดนหมู่บ้านจังหวัดสระแก้วซึ่งเรื่องแรกครับที่เขมรเห็นชอบด้วยเนี่ยก็เป็นเรื่องของการถอนอาวุธหนักจากพื้นที่ขัดแย้งโดยทั้งไทยเราและก็เขมรครับจะมีการลงนามใน ที โอ อาร์ ของคณะผู้สังเกตการอาเซียนหรือว่า เอ โอ ที แล้วก็จะมีการกำหนดกรอบเวลาและก็เป้าหมายในการถอนอาวุธแบบครบถ้วนนะครับรวมถึงเห็นชอบแผนปฏิบัติการร่วมโดยก็จะมอบให้แม่ทัพภาคที่สองของไทยเราครับกับฝั่งของกัมพูชาเนี่ยดำเนินการแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดครับก็คือจะมีการเน้นสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชนในพื้นที่ชายแดนนะโดยเฉพาะการถอนอาวุธหนักอย่างจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ออกจากพื้นที่ที่มีอานุภาพรุนแรงอันนี้เนี่ยเป็นเงื่อนไขข้อตกลงที่เราลงนามกับเขมรไปสรุปว่าเขมรเองก็ยอมถอนอาวุธหนักอย่าง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ออกนะครับแต่ก็ต้องดูกันว่าจะถอนออกในวันไหนกันแน่ส่วนอีกข้อหนึ่งครับก็เป็นเรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลซึ่งข้อนี้ครับก็เป็นทั้งสองฝ่ายนะที่มีการเห็นชอบโดยหลังจากการประชุมนั้นชุดประสานงานเนี่ยจะเริ่มปฏิบัติหน้าที่ได้ทันทีนะครับจุดประสงค์หลักก็คือสร้างความปลอดภัย ให้ประชาชนและก็ทหารแนวหน้าโดยไม่ผูกกับปัญหาแนวเขตแดนคือไม่ว่าจะเป็นฝั่งเขมรฝั่งไทยเราเนี่ยก็จะมีการเก็บกู้ร่วมกันซึ่งก็จะใช้พื้นที่นำร่องก็คือจังหวัดสระแก้วนะจะเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าตุลาคมนี้ที่ผ่านมานั้นหน่วยเก็บกู้ทุ่นระเบิดของไทยเราครับก็ไม่สามารถเก็บกู้ได้อย่างเต็มที่เนื่องจากถูกขัดขวางบ่อยครั้งมากๆนะครับเมื่อเราเข้าไปปั๊บใกล้พื้นที่ชายแดนเขมรก็จะมีการรวมตัวกันขึ้นมาแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ฝ่ายกัมพูชานั้นยอมที่จะพูดคุยในเรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับการเก็บกู้ทุ่นระเบิดส่วนอีกข้อหนึ่งข้อที่สามครับเรื่องของการปราบปรามสแกมเมอร์ซึ่งเรื่องนี้ก็มีการจัดทำแผนปฏิบัติการร่วมกันสำเร็จแล้วนะครับจะมีการตั้งกองกำลังเฉพาะกิจภายในสองสัปดาห์เพื่อกวาดล้างเครือข่ายสแกมเมอร์และก็มีระบบแลกเปลี่ยนข้อมูลพยานหลักฐานผู้ต้องหารวมถึงมาตรการคุ้มครองพยานระหว่างกันและข้อสุดท้ายข้อที่สี่ครับก็คือไทยกับกัมพูชานั้นตกลงที่จะส่งเจ้าหน้าที่สำรวจแนวอ้างสิทธิ์จากหลักเขต สี่สิบสอง สี่สิบเจ็ด โดยครอบคลุมบ้านหนองจานและก็บ้านหนองยาแก้วนะครับรวมไปถึงจะมีการวางหมุดชั่วคราวร่วมกันเพื่อยืนยันขอบเขตสำรวจและก็ไม่กระทบสิทธิ์ของไทยตามกฎหมายระหว่างประเทศและไทยเราเองก็เตรียมสร้างรั้วในพื้นที่แนวชายแดนที่ชัดเจนแล้วนะครับเพื่อความปลอดภัยและก็ป้องกันการลักลอบข้ามแดนผิดกฎหมายสรุปเลยก็คือครับการประชุมครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นความคืบหน้าเชิงรูปธรรมครั้งใหญ่ที่สุดนะของเวที จี บี ซี ในรอบหลายปีก่อนหน้านี้ประชุมกันทีไรเนี่ยไม่มีความคืบหน้านะครับแต่ว่ารอบนี้ไทยของเราก็ได้ผลักดันให้ทุกประเด็นเนี่ยเข้าสู่ขั้นตอนปฏิบัติจริงสักทีหนึ่งนี่ก็เป็นคำแถลงจากไทยเรานะครับย้ำอีกครั้งว่าจากฝั่งไทยเรานะแต่ก็ยังมีอีกเรื่องนึงนะครับมันฮือฮามากและก็เป็นการบิดเบือนยังไม่ทันข้ามวันนะครับคือพอประชุมพอลงนามเสร็จปั๊บยังไม่ถึงสามชั่วโมงด้วยซ้ำล่าสุดครับฮุนมาเน็ตเนี่ยมีการออกมาแถลงแล้วก็บิดเบือนถ้อยคำการแถลงประชุมด้วยโดยเฉพาะเรื่องของการใช้แผนที่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วเดี๋ยวผมจะไล่เรียงอีกครั้งหนึ่งนะครับสิ่งที่ไทยเราประกาศอย่างเป็นทางการเนี่ยก็คือไทยกัมพูชาเห็นชอบร่วมกันเพียงในระดับสำรวจแนวอ้างสิทธิ์เท่านั้นก็จะมีการส่งเจ้าหน้าที่ครับสำรวจร่วมกันในหลักเขตแดน สี่สิบสองถึงสี่สิบเจ็ด ตีไปก็เป็นบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วนะครับจะมีการวางหมุดชั่วคราวเพื่อที่จะยืนยันแนวสำรวจโดยไม่ผูกพันสิทธิเขตแดนและก็ไม่มีการระบุในรายงานการประชุมนะครับว่าเราจะใช้แผนที่หนึ่งต่อสองแสนแต่สิ่งที่ฮุนมาเน็ตแถลงออกมากล่าวหลังจากประชุมเสร็จลงนามเสร็จนั้นก็บอกว่ายืนยันจะไม่ยกดินแดนของกัมพูชาให้ไทยและก็ไม่แลกกับการหยุดยิงอันนี้เป็นข้อแรกนะครับอีกข้อหนึ่งนะครับเขาบอกว่ากล่าวโทษไทยว่าไทยใช้ลวดหนามและก็ยางรถยนต์เนี่ยล้อมพื้นที่บ้านหนองจานและก็บ้านหนองยาแก้วทำให้ชาวบ้านของเขมรนั้นเดือดร้อนรวมถึงอีกข้อหนึ่งนะครับเขาบอกว่าทั้งสองฝ่ายทั้งไทยและก็เขมรนั้นตกลงจะใช้แผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อสองแสนเพื่อกำหนดเขตแดนชั่วคราวแต่ว่าไทยเรานั้นไม่ได้มีการแถลงออกมาแบบนี้นะครับเราบอกว่าแถลงโดยไม่มีการผูกพันเรื่องสิทธิเขตแดนก็คือไม่ได้สนเลยว่าจะเป็นแผนที่ไหนแต่ว่าเป็นการสำรวจร่วมกันก่อนอ่ะอันนี้ฮุนมาเน็ตก็บิดเบือนมาเรื่องนึงแล้วนะครับคือหลายเรื่องมากแล้วจุดขัดแย้งสำคัญเนี่ยก็คือฝ่ายไทยเราบอกว่า เราไม่ได้กล่าวถึงมาตราหนึ่งต่อสองแสนเลยแต่ฮุนมาเน็ตยืนยันว่าจะใช้มาตราส่วนหนึ่งต่อสองแสนในการแถลงออกไปให้กับชาวเขมรรับทราบกันรวมถึงฝ่ายที่เราเนี่ยบอกว่ากรอบการเจรจาครับอยู่ภายใต้คณะ จี บี ซี ฝ่ายความมั่นคงแต่เขมรก็อ้างถึง เจ บี ซี ฝ่ายการทูตคือคำแถลงของฮุนมาเน็ตครับก็มีลักษณะเหมือนสื่อสารภายในประเทศให้กับเขมรฟังอย่างเดียวเพื่อคลายแรงกดดันจากสังคมกัมพูชานะครับซึ่งมองว่าตอนนี้อ่อนข้อให้กับไทยเรานะหลังจากมีการรื้อถอนบ้านเรือนในพื้นที่พิพาทแล้วไทยเราก็ยังยืนยันจุดเดิมนะครับว่าไม่รับรองการใช้แผนที่หนึ่งต่อสองแสนที่ฝรั่งเศสจัดทำฝ่ายเดียวและก็ไม่เคยได้รับความเห็นชอบจากไทยในทางกฎหมายระหว่างประเทศซึ่งในเอกสารก็ไม่ปรากฏในการลงนาม จี บี ซี อย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการให้ข้อมูลเกินขอบเขตข้อตกลงด้วยจากฝั่งของเขมรเองอ่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดูท่าแล้วเนี่ยคงไม่จบง่ายๆนะครับเพราะอย่างที่บอกฮุนมาเนตครับยังไม่จบเลยนะแถลงออกมาบอกว่าบิดเบือนแล้วว่าต้องใช้มาตราหนึ่งต่อสองแสนแต่ว่าสุดท้ายเราก็ไม่ยอมอย่างแน่นอนแต่ถ้าเกิดใช้มาตราส่วนหนึ่งต่อสองแสนครับพื้นที่ที่เรายึดได้ตอนนี้เนี่ยมันเป็นของเรานะแล้วยังเหลืออีกด้วยแต่ก็จะไปยอมไม่ได้เหมือนกันนะครับพื้นที่ไหนที่มีข้อพิพาทเนี่ยต้องเอาเขมรออกไปก่อนไม่อย่างนั้นเราจะเสียเปรียบอยู่แบบนี้นะครับเขมรมีการเอ่ยออกมาเลยว่าเขาใช้มาตราหนึ่งต่อสองแสนซึ่งเป็นมาตราส่วนที่ฝรั่งเศสนั้นจัดตามขึ้นฝ่ายเดียวไทยเราไม่ได้ลงนามด้วยก็เป็นเรื่องที่เราต้องตามกันต่อนะครับแนวชายแดนตอนนี้ก็ยังถือว่าตึงเครียดอยู่นะครับยังไม่มีการสงบเกิดขึ้นก็คงยังเฝ้าระวังสูงสุดเหมือนเดิมสำหรับพื้นที่พิพาทระหว่างไทยกับเขมรตอนนี้ก็คงรอตามกันนะครับเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับ เอ็น เอฟ Streaming ความบันเทิงครบวงจร
เอาเอาเอา ถอดมาหน่อย
អស់មួយ
เอาเอาเอาทำแบบนี้มันดีแล้วพูดคุยกันไม่ไม่ทำอย่างนู้นนะ หัวหน้า
អស់មួយ
เอาเอานะผมผมผมไม่ได้ทำอะไรผมดูเฉยเฉยมองดูเฉยเฉย
មុខ
บอกแต่ว่าเนี่ย ถอนออกถอนออกทำอย่างนี้นะ
ฟังเลยเลยนะ
ให้ให้ดิเฮ้ย ให้ให้
เออคือឯងក៏អត់មាននៅដែរបានទៅយកដូចគ្នា
ให้ผมเข้ามาช่วยด้วย ห้าต้องห้ามาช่วยติ๊ก ไม่มาช่วยใจอย่างนี้ไม่ดีเลยอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้ เอาเอาเอาพลังพลัง เอาก่อนครับ ทำอย่างนี้ดีแล้ว